สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ EVELIGHTING ของเราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งนะครับผมของกล้อง IP Camera ตัวนี้นะครับ ก่อนที่เราจะติดตั้งนะครับ อย่าลืมโหลดแอปพลิเคชันก่อนนะครับ เข้าไปที่ App Store แล้วก็โหลดนะครับคำว่า Eve Home นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าจอกันครับ เมื่อเราโหลดมาแล้ว เราก็จะเจอในส่วนของหน้าจอแบบนี้นะครับ Eve Home กดเข้าไปเลยครับ ถ้าหากว่ามี ไอ ดี อยู่แล้วก็ล็อกอินได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่มีเข้าไปที่ Register ครับ โอเค Register เสร็จปั๊บนะครับผมให้เราใส่อีเมลเข้าไปนะครับ อีเมลของเราเอง เอาละครับ เมื่อเรา Register เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาดูที่หน้าจอนะครับผม มันจะมีคำว่า Add ครับ ให้เรากดคำว่า Add เข้าไปนะครับ ย้ำนิดนึงนะครับ ก่อนที่เราจะเชื่อมต่อให้โทรศัพท์มือถือของเราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi เดียวกับเราเตอร์ที่เราเสียบสายแลนเข้ากล้องนะครับนะมาดูกันที่ Camera นะครับผม กดเข้าไปปุ๊บ มันจะให้เราสแกน คิว อาร์ Code ครับ ดูที่ตูดของกล้องนะครับผม ให้สแกน คิว อาร์ Code ตรงตูดเลยสแกนเสร็จก็จะเจอหน้านี้เลยนะครับ ให้ใส่ชื่อเข้าไปครับผมใส่คำว่ากล้องแล้วกันนะครับ เห็นไหมฮะ สังเกตจะได้ยินเสียงจากกล้องด้วย โอเค ชื่อนะครับ ชื่อของกล้องเนี่ยให้ใส่คำว่า admin นะครับ A D M I N นะครับผม โอเค ใส่คำว่า admin เข้าไปนะครับ ปกติแล้วเขาจะใส่ไว้ให้เรียบร้อย ส่วน password นะครับผม ให้เราดูตรงท้ายกล้องเหมือนกัน ท้ายกล้องจะเขียน password ว่า admin เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องอะไรมากมายครับ ก็พิมพ์คำว่า admin เข้าไปเป็น password นะครับ เสร็จปั๊บก็เรียบร้อยครับ แค่นี้เชื่อมต่อแล้วนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่รูปกล้องตรงมุมซ้ายล่างของรูปนะครับ อ่า เสร็จปั๊บก็จะเห็นกล้องมาแบบนี้ เราสามารถ pause ได้นะครับ ผมสามารถเลื่อนไปด้านข้างได้ ซ้ายได้ ขวาได้นะครับ แบบนี้ แล้วก็เลื่อนลงได้ การหมุนนะครับจะหมุนได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ นี่นะครับ ก็จะหมุนไปได้เรื่อยๆนะครับ แบบนี้เลย เราสามารถ record ได้นะครับ ให้มัน save ไว้ในโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับสำหรับตัวของกล้องตัวนี้นะครับ โดยการวิธีนี้เลยปุ๊บ ให้เป็นจอใหญ่ อ่ะ เมื่อเรามาหน้าจอนี้แล้วนะครับ เราจะเห็นปุ่มสีเขียวด้านขวามือนะครับผม เราสังเกตตัวนี้ครับ เมื่อเรากดลงไปนะครับ เราพูดใส่โทรศัพท์ เสียงมันจะไปออกที่ตัวกล้อง แต่เมื่อเราปล่อยนะครับ เมื่อเราปล่อย เราพูดจากกล้อง เสียงจะมาออกที่โทรศัพท์นะครับ ก็สามารถสื่อสารกันได้นั่นเองนะครับ มาถึงปุ่มด้านในนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ มาดูนะครับ มุมซ้ายล่างครับ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มแคปหน้าจอนะครับ เป็นรูปภาพนะครับ ปุ่มที่สองจะเป็นปุ่มบันทึกวิดีโอนะครับผม ปุ่มที่สามจะเป็นปุ่มหูฟังนะครับ ก็คือเราต้องการฟังเสียงจากกล้องนั่นเองนะครับ ปุ่มที่สี่จะเป็นมุมกลับภาพนะครับ กดปุ๊บเนี่ยภาพก็จะกลับด้านนะครับผมกลับไปที่เดิมก่อน ปุ่มที่ห้าก็จะเป็นปุ่มกลับหัวนะครับ นี่นะฮะ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ปุ่มทั้งสองปุ่มนะครับ เหมาะกับการเวลาที่เราเอากล้องไปติดกลับหัวนะครับ เราก็สามารถเลือกมุมได้ครับ เลือกมุมได้ว่าจะให้กลับหัวไปทางไหนนะครับ แล้วก็เราก็กลับไปที่จอเล็กนะครับ พอกลับไปที่จอเล็กปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถเลือกได้นะครับ จริงๆมีหลายห้องให้ได้เลือกกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการนะครับผม เชื่อมต่อแล้วก็รวมถึงการใช้งานนะครับ กรณีที่เราจะใช้ให้กล้องเชื่อมต่อกับ Wi-Fi มันจะมีรูปตั้งค่าอยู่นะครับ ให้เรากดไปที่ตั้งค่าครับ เสร็จปั๊บนะครับผมให้เราไปเลือกที่ Wi-Fi Setting นะครับ อ่าแล้วตัวกล้องเนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อหา Wi-Fi ที่มันสามารถเชื่อมต่อได้นะครับ ให้เรากดไปที่ Wi-Fi นั้นเลย นะครับ พอกดไปที่ Wi-Fi ปุ๊บใส่รหัสนะครับ เมื่อเราใส่รหัส Wi-Fi เข้าไปแล้วนะครับ เราก็ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องเสียบสายแลนแล้วอ่านะครับถอดสายแลนออกได้เลยนะครับวิธีการเชื่อมต่อนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมสามารถเอาไปเชื่อมต่อกันได้ง่ายๆนะครับผมเอาละครับก็จะลาไปด้วยกับหน้าจอของกล้องเลยแล้วกันนะครับ ผมวันนี้วิธีการติดตั้งก็ง่ายๆครับเอาไปใช้กันได้นะครับ สวัสดีครับ